Ocasión de oro para Cruyff. El balón queda suelto, sigue habiendo peligro.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว FC Mobile ทุกคนด้วยนะครับ ผม Onetapboii นะครับ วันนี้ก็มากด rank champion นะครับ โหมด Head to Head นะครับ ก็ดันยาวๆเลย 3 เกมคลิปนี้ โอ้ทีมฝั่งเขาตึงเหมือนกันนะ เนี่ย
Saludos a todo el mundo, bienvenidos a una nueva cita con el buen fútbol.
วันนี้เราก็จะมาได้แผน 4-1-2-1-2 ในโลกนะครับ
Perderos los comentarios de Miguel Ángel Román, al habla ahora mismo.
เหมือนเดิมวันนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น 4-3-3 Attack นะ ครับ
¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Y DJ Mario, mi compañero de fatiguitas. Hoy nos espera un bonito encuentro.
โอเค ครับจังหวะนี้ก็เริ่มเกม กันเลยนะเรา ได้เคลียร์ก่อน
Le toca a Agustín, que tratará de imponerse al Liverpool.
โอเคก็ส่งสติกเกอร์ไป สเต็ปเราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ผมก็ถนัดเน้นเจาะเข้าไปแดนกลางนะ ต่อบอลไปเรื่อย มาแล้วครับกุลิต
Va a tirar, va a tirar.
ตอนนี้พลิกตัว ยังติดนะ เขาเหนียวแน่นมาก ก็เป็น
Juega Gianfranco Zola.
เกมโต้กลับฝั่งเขามาครับ
Frenkie de Jong.
โอ้โห เอาเรื่องจัดเลย เขาว่าเน้นกลางกันนะ
Se la juega desde la larga distancia y, como es natural, la para sin problema.
ดอนยังไหวอยู่ นะครับ มาครับถึงเวลาเราสวนแล้วนะ ตอนนี้ ก็ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆต่อบอลไปเรื่อยๆนะ
Mendes.
ผมเล่นไวเนี่ยตามไม่ทันครับแบบเกม
Vidic.
ดุงก้า จ่ายให้กุ ลิต
Pelota para Ruud Gullit.
มาที่ครับ ส่งกับชิโนครับ
La tiene Ginola.
ตอนนี้ โอ้โห
Ahora toca defender.
แข็งมาก โอ้โห เมนเดนไม่ทันนะ
Salido.
แต่ว่าเขาทำออกนะครับ <laughs> อิเนต้า จ่ายให้ชิโน
La tiene Ginola.
โยฮันครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้
Se dirige hacia la portería.
ได้ไหม
Atención, que el balón está suelto.
ยังติดนะ เหนียวมากครับ โอเค แต่ว่าบอลยังเข้าทางนะ
Se apoya en Cruyff.
ครับ ปั่นไหมโอ้โห
La posesión ya es del Liverpool.
เอา แต่เรายังได้ โอ้โห แต่ก็คืนเขาไปแล้ว
Despeja eso de ahí.
ฟานเบอร์ซี่ แต่เฟลินี่ครับ อิเนต้าเขาเล่นพิวมากเลยนะคนนี้ โอ้โห
Quiere meterse hasta la cocina.
หลุด เลยตรงนี้ เรียบร้อยครับ โซล่า ฝั่งตรงข้ามเขาเล่นนิ่งมากเลยครับ เชือดนิ่มๆเลย ลูกนี้ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ นะ
Es el primero de hoy.
แล้วก็เป็นเกมเปิดของเรา โอเคครับ เหมือนเดิมครับ ผมเน้นกลางอย่างเดียว
La pelota en poder de Cruyff.
เล่นปีกไม่ค่อยเก่งเลย
Gullit.
เอาแต่กุลิตยังมาอยู่นะซีดานเทิร์นเมื่อกี้
Tiene pases a su disposición.
จ่ายที่เบอร์มิงแฮมครับ ตอนนี้จะเปิดไหม
Toca Bellingham.
เปิดไหมเดต้าโอ้โห
No hay guardameta.
ครับว่า ไง
La saca, pero hay segunda jugada. Le ha costado, pero ha conseguido hacerse finalmente con el balón.
มงเบาไปหน่อย เขาเล่นไวคืนมาเลย ครับ เอ้ย
La parada era muy complicada.
ไปไอ้หนูโอ้โห ฟาวไม่จาน จานไม่ฟาวเลยอะ
Roba el balón y desbarata el ataque rival.
โอ้โห มาแล้วครับ เขาบุกมาอีกแล้ว
Añaden un minuto más de juego.
กันไว้วิดิต สวยครับนี่จบครึ่งแรกแล้วนะ
Final de los primeros 45 minutos y es el tiempo de descanso.
ก็เดี๋ยว ต่อ ครึ่งหลังเลย ไม่รู้ว่าจะเสมอได้หรือว่าจะโดนเขายำอีก
En juego ya la segunda parte, lo tiene bien el Liverpool con el gol de ventaja, pero no puede dormirse.
แต่ฝั่งเขาเล่นท่า ดีมากนะครับพิวมาก ด้วย เซเลนี่แทงกลางเหมือนกันครับ เอาแต่ยังติดนะ ดุงก้าจ่ายให้
Ginola. Cruyff.
ธงยกขึ้นมานะครับล้ำหน้านะ
Ha encontrado el pasillo.
ตอนนี้
El cuerpo posición adelantada.
ก็เป็นฝั่งเขาได้เปิดกลับมานะโหนิดเดียวเองดูผมว่าจะสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เศร้านะ ไม่ได้ใส่มา ตอนนี้เขาเปิดมาปั่นตัวนี้ โอ้โห ไวจัดเลยครับ
La nota el Liverpool que se distancia ya de una.
โชว์โฆษณาไปหนึ่งที อันนี้โดนต่อฝาลงที่เรียบร้อยนะครับ
Acaban de doblar su... No hay tiempo para más.
อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เพราะว่าผมเจาะเขาไม่เข้าเลย
El equipo de casa
เกมนี้โดนไป2 เมล็ดครับ
ha sufrido una dolorosa derrota ante
แต่คนนี้สุดยอดจริงๆนะครับ เกมรับข้าวเหนียวแน่นมาก
El equipo ha sido demasiado frágil atrás y al final eso ha decantado la balanza para el equipo rival, que ha ganado por 2 goles.
ก็ ต้อง ตาต่อไปสู้กัน ใหม่ครับ เดี๋ยวไปลุยต่อกันในเกมที่2เลยครับ มาแล้วครับเกมที่2นะ นี่ก็อะไรเนี่ยโยโกฮาม่า FC ถือว่าทีมตึงนะผมว่า
Saludos a todos, bienvenidos al partidazo de la semana.
เราก็เล่นเป็น แผนเดิมครับ
En la cabina de comentaristas, como siempre, Román y DJ Mario.
ถนัดแต่แผน เดิมๆนะ
Interesante encuentro el que nos espera.
ฝั่งเขาก็จะเป็น 4-2-4 นะครับ
Confío en que veamos buen fútbol y goles en este partido.
ก็บุก เต็มกำลังเลย ตอนนี้
No se puede esperar menos de un encuentro como este.
เป็นฝั่ง เราที่
Hola, compañero.
ได้ก่อนนะครับ
Tengo tantas ganas de ver este partido que me gustaría jugarlo hasta mí.
ก็จับ มือไปทีหนึ่ง สร้าง มิตรภาพกัน นี่สังคมเกมต้องมีครับ
La tiene Ginola.
โป้งแดงไม่ได้ครับ เดี๋ยวดราม่า
Eusebio.
<laughs> คุยโดนพอดีเลยมัวแต่พูด
Gyökeres. Pierden el balón.
โยเคเลสตอกสดๆนะ เราได้ส่วนคืนครับ โยนครับ
Cruyff.
ไป โยนครับ ผ่านวิดิตไหม
La deja para Cruyff. Sacarán de banda tras esa entrada.
เหนียวเยอะ ครับ จับมืออีกแก้เขินไปหน่อย คาฟูให้กุลิตนะ โอ้โหชานาโลกู
Así me gusta, apagando fuegos.
ซอน อุ้ยแต่เราเบียดนะ ฟาวปะเนี่ย เรียบร้อย ครับ
Despeja eso de ahí.
<laughs> ฟาวฝั่งเรา นะ
Será libre directo para poner el balón en juego.
โอเคยังไกลอยู่นะครับ เบอร์ลิงแฮม
Chalanoglu.
ไม่ได้นะ ซอนฮึนมินหมุนมา
¡Ojo que le puede pegar!
ปั่น
Buena intervención para evitar el tanto.
ยังอยู่นะครับ ตอนนี้เขาเหนียวจริง โมงกัน อุ้ย
Balón a córner de nuevo, repetimos.
เกือบเข้า รอดปะเนี่ย ไม่น่ารอดนะโล่งๆอย่างนี้
Pueden adelantarse.
โดนวิดิตเขาล่อเขาให้ครับแหมแล้วทีมผมในกองหลังไปอยู่ไหนเนี่ย
Lata. Lo estaban intentando por activa y por pasiva y ahí lo tienen.
<laughs> วิดีกูไปทีหนึ่ง ครับ ไม่เป็นไรนะ
Ya han abierto el marcador.
แล้วก็ตามกันใหม่
Pelota para Ruud Gullit.
กุลิต โอ้ยแต่เราได้อยู่นะอินต้าไป
La defensa ha estado más rápida.
ส่งขึ้นไปครับ ไป ชิโน
Empate a puro de caramelo.
พลิกกลับมาโยกหน่อยครับ หลอกล่อ หลอก ล่อเจ้านี้
A ver qué se le pasa por la cabeza. El esférico sigue en juego tras la parada.
เชดนี่ เบอร์ลิงแฮมได้ไหมโอ้โหแล้วคุณไปเอาออกทำไมแล้วโอ้โห
Esa ocasión no llegó ni a concretarse.
เปิดของเขานะอุ้ย ได้
Viene el empate.
ชิโน โอ้โห เป็นลูกส้มหล่นนะครับ ลูกนี้ หวานเจี๊ยบเลย อันนี้เขาอ่อยให้เราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
Tanto en contra.
แต่ตอนนี้เป็น1เท่าแล้วครับ ตอนนี้
Bale
กาเลเบล
va a jugar
ให้กับยูเซแต่ว่าไม่ผ่านวิดิตนะ
El pase en el momento
มาแล้วครับ เป็นเกมสวนโยนครับ เขาเหนียวมากเลยนะ แต่ทีมเราก็ดักดีนะ ผมก็ได้อยู่ ชิโน ส่งคืนครับ ชิโนหลุดจังหวะนี้ ปั่นโค้งสวยงามครับผมดอกนี้ จะมาก อันนี้เราขึ้นนำไปเลยนะ 2-1 จากนี้ก็เน้นเกมรับนะครับ <laughs> เริ่มละผมเริ่มลนแล้วนะ เอาตอกมาแล้วครับ กาเลเบล
A ver, que puede haber peligro. Sigue con la pelota.
จ่ายมาให้เกียว power shot ยังอยู่ ดอนยังอยู่นะ บินเป็นยุงนะครับเดี๋ยวนี้ เปิดมาเข้าในนี้ก็เต็มมือครับ เป็นเกมส่วนเราแล้วนะ แต่ว่าจะหมดเวลาก่อนหรือเปล่า ไปแล้วครับลิงแฮมแทงเข้าไปเนต้า เลนเชงมาตรงนี้ หลุดเป็น อย่าดึง อย่าดึงผม อย่าดึงผมเจ้านี้ เรียบร้อยครับผม โอ้โห 3-1 นะ เอาเรื่องครับผม ของฟรีนี่มันดีจริงๆนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็หมดครึ่งแรกนะ ก็จะกลายเป็นครึ่งหลัง เรารู้ว่าเราต้อง คงสกอร์ไว้ไหม หรือว่าเราจะโดนอีก นี่ก็เป็นเกมบุกของฝั่งเขาครับ อุ้ย ยูเซ ตอกสดๆมา โอ้โห มีความแข็งนะ ตัวนี้โดนไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ จะเหลืออะไรแล้วครับ ยูเซบิโอ เสือดำโมซัมบิกเรา ตอนนี้เขาตามมาห่างๆนะครับ 3-2 แล้ว
De igualar el choque.
ตอนนี้ Onetapboii โดนบุกไม่พักเลยครับ จากยูเซนะ ตอนนี้เบียดครับ แต่โอ้โห ยังดื้ออยู่นะ ซีดาน turn มาอยู่นี้ ปั่นโค้งเข้ามาครับ เรียบร้อยครับผม เป็นการตีเสมอนะ สุดยอดจริงครับ โยโกฮาม่า 69 นาทีแล้วครับ ถ้าไม่มีคนเสมอก็ต้องมีคนแพ้ไปสักคนหนึ่งแล้วตอนนี้ อุ้ย เริ่มอ่อนแรงครับ ตอกมา มาครับกาเลเบล ลากบอลมาเล่นริมเส้นนะ กุลิต ยูเซ แต่ยังไม่ผ่านเฟอร์ดินานด์นะครับ โอ้โห กันนี้ เอา แต่เราก็ได้คืนนะ อิเนต้าว่าไง ซอนฮึนมิน ยกไปให้กับยูเซเราครับ
Cualquier error ahora
มาแล้วครับตัวนี้
ser decisivo. Están buscando
จังหวะนี้ว่าไง โยกครับ โยก หมุนซะหน่อย โอ้โห แต่ไม่ผ่านซาบาต้าเนี่ย อดุงก้ายังได้อยู่ครับ แต่คุณจะหมุนทำไมเนี่ย ซอนฮึนมิน เชนนี่ก็เหนียวนะ แต่ว่าจากนี้ไม่มีอะไรครับ เสมอกัน 3-3 นะ สนุกมากครับเกมนี้ โยโกฮาม่าเขาพิ้วมากนะ เป็นคนแบบเล่นสเต็ปเลื้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไปต่อเกม3เลยครับผม มาแล้วครับสำหรับเกมสุดท้ายของนี้นะ นี้เจอ K1 นะครับ
Saludos a todos, preparaos para una cita con fútbol de muchos quilates.
ก็ ตึงทุกทีมนะ ผมเจอมา เราก็แผนเดิมครับผม แผนคู่บุญ
Vamos con las presentaciones. En la narración, servidor Miguel Ángel Román.
เอาแต่ฝั่งเขาก็แผน เดียวกันนะครับ 4-1-2-1-2 ในโลนะ
Y a mi lado, haciendo apuntes muy interesantes,
ศูนย์หน้าจะ เป็นฟอร์รันกับ
o no, un auténtico jugón,
ฟานเบอร์ซี่นะครับ
DJ Mario. Bonito choque el que tenemos.
ครับ เป็นฝ่ายเราที่ มาก่อนอยู่แล้วก็จับ
Le toca a Agustín,
มือนะครับเป็นธรรมเนียม
que se las verá con la Juventus.
Como siempre, aquí tienes a tu experto en tu juego favorito a tu lado para ayudarte en lo que pueda.
สเต็ปเดิมเรา นะครับเจาะกลาง เหมือนเดิมครับผม
Vamos a disfrutar del partido.
จัดไป เจ้านี้มาแล้วครับ แทงให้กับโยฮันครับห
Ocasión de oro para Cruyff.
ลุด ตอนนี้ โอ้โห
Y ahí llega el primero.
เข้าไปแล้วครับ 4 นาที
Gol, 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 gol.
เอง โยฮัน ครับ เอาเรื่องจริง
Menudo arranque de partido.
เอาละครับ เป็นฝ่ายเขาที่เริ่มบุกนะ ตอนนี้ เฮ้ย ส่งอะไรกันเนี่ย
Al ataque y tiene apoyos.
โอ้โหแต่ว่าโดนเฟยนานแล้วนะ
No, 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 no. Al final no pudieron seguir con ese ataque.
ไปครับ ชิโน ฟีดฟาร์ เบอร์ริแฮมแต่แข่งไม่สู้นะ เอาแล้วผมฟาวได้ไงเนี่ย
Una falta a favor.
เอาแต่ยังได้ครับอยู่ครับ
La tiene Ginola.
ไปเบอร์ริแฮม อุ้ยอุ้ยฟาวหรือเปล่า
Gullit.
โอ้โห
La paciencia no sirvió de nada.
ไม่ร้องเลยอุ้ย โอ้โหแต่ทีมเขาเหนียวมากฟานเบอร์ซี่ อุ้ยซีดาน turn 2รอบแต่เสร็จเฟอร์ดินานด์ครับ
No han podido mantener la posesión.
กุลิต จะให้ครับ ครับโอ้โหสตัมไม่ไหววะวิ่งกลับมาครับ
¡Qué movimiento tan estéril!
ทีมงานซีดาน turn นะ ตัวนี้โดนไหมเนี่ยไซก้อยเปล่า
¡Bate a punto de caer!
ติดอยู่ครับ
Buenísima parada.
นาดอนแกวให้นะ ตัวนี้เปิดมุมครับบริแฮมโขกออกไปครับ
Aborta el ataque.
อิเนสตาพาวิ่งนะครับตัวนี้ มีใครหยุดได้ไหม อย่าดึงเสื้อครับ อย่าดึงเสื้อ มัน ไม่ใช่บอลเดินสายนะเฮีย
Pasar cositas.
ส่งกลับมาบริแฮมจ่ายให้ครับ
Se apoya Cruyff.
ครับยังโยกอยู่ครับ ปั่น
Da gusto ver acciones como esta.
ติดโอ้โหแล้วเป็นล้ำหน้าด้วยจังหวะนี้
Fuera de juego, jugada anulada.
เราเป็นลูกตั้งเตะของฝั่งเขานะครับ โยนไกลมาดุงก้าไม่ถึงนะ ฟานเบอร์ซี่โดนทิมเข้าไปโดนทิมอีก
Bellingham se apodera de la pelota.
จ่าย ให้กับครับ อุ้ยขากับฉีกนะ
Ocasión de oro para Cruyff.
ปั่น
Su intervención debería ponerse en
โอลิเวอร์ คาน เหนียวมากเลยครับ
las escuelas del portero.
นี่แอบบัฟหรือเปล่าเนี่ย
Lo ha hecho de maravilla.
เป็นเปิดมุมของเรานะ
Es que ha sabido intimidar bien a su rival para no anticiparse y hacer su parada.
ตอนนี้ ชิโนโขกไหมโอ้ โหสตัมก็แข็งเกิน เอาไม่ทันครับเฟนานไปวิ่งไปเอาลูก
La Juventus pierde el esférico.
จ่ายให้กุ ลิต จ่ายกุลิตโยกอยู่ครับโยก จ่ายชิโน
Ginola recibe.
ชิโนว่าไงไม่ไหวนะโดนลุมหลายคนเกิน
Dentro del área.
ฟอร์รันตอกสดๆมาเฟอร์ดินานด์
Habrá 3 minutos de tiempo suplementario.
ไม่ผ่าน ครับผม มาแล้วครับเป็นจังหวะเอาคืนนะโยนครับ
Deja para Cruyff.
จังหวะนี้
Ocasión de oro para Cruyff. El balón queda suelto, sigue habiendo peligro.
เฮ้ยโอ้โหแล้วยิงท่าพิสดารครับผม ชิโนนะเอา เรื่องจัดขอดูโฆษณาก่อน
Consiguen ampliar su ventaja.
โอ้โห
Ahí tenemos el gol repetido.
ปัดจอเมื่อกี้ผมนึกว่าข้าม คานเลยนะ
No me puedo explicar cómo alguien es capaz de pegarle con esa fuerza al balón.
ออกนำไปที่ 2-0 นะครับเฮ้ยสติก เกอร์มาแล้วใจเย็นเพื่อนผมแค่
Menudo cuádriceps tiene que tener este crack.
ดู replay เฉย
Vaya chicharro.
ใจเย็นครับ กดโป้ไป
Con esto llegamos al intermedio aquí y solo quedan 45 minutos.
เฮ้ยจับมือก่อน <laughs> ปวดหัวปวดหัวเลยเพื่อน
Doble sustitución en la Juve.
ใจเย็นครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเชฟเชนโก้ลงมานะ เราก็จะเปลี่ยนเหมือนกันครับ เอาซอนกับยูเซนะ
La Juventus las ha pasado canutas en la primera necesarias para competir.
ปาร์คจีซุงแทงมา แต่ไม่ผ่านนะครับวิดิต เอาแล้วเป็นฟาวนะตรงนี้
Falta para la vecchia señora.
ทีมงานเราก็ลงมาพอดีครับ เขาจะฟรีคิกไกลไหมคิมมิ โอ้ เขาค่อยๆเล่นนะครับเชฟเชนโก้
Andrei Shevchenko.
อุ้ยขาลื่น power shot ตรงนี้ติดเพื่อนนะ แต่ยังได้อยู่ครับ ฟอร์รันตอกมาม้วนมาไหมเชฟเชนโก้เจ้านี้ปั่นโค้งมา
Shevchenko. Shevchenko. Está estirada para acabar con el peligro.
มาดอนนึงปัดให้อยู่นะครับ แกเหนียวมากเลยนะ จะโดนเปิดมุมไหมอิเนต้ามงออกไปครับเคลียร์ไป
Despeja la bola.
คิมิด
Puede pasarla y evitar riesgo.
อุ้ย เอายังติดอยู่เซนะ มาครับกุลิต เล่นต่อบอลไวแล้วครับ อิเนต้าซอนฮุนมินเบลลิงแฮม
Bellingham.
มาแล้วครับเจ้านี้ต้องส่งตัดกลางแล้ว โกห้องมาแล้วครับ
Bellingham. Hacia la portería sin oposición.
เรียบร้อยครับผมมาไกลอย่างนี้
No me lo puedo creer.
โดนอิเนต้าเลยโซนนี้
No me lo puedo creer. ¡Gol!
สามไปเล่นนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะตามยากแล้วนะ มาครับ
Alobairá.
โอเวลัน จ่ายมาตัวนี้
Una oportunidad fantástica.
อุ้ยแต่ว่าเป็นล้ำหน้านะครับ
Todavía hay peligro.
เกือบโดนนะแต่ถ้ายิงก็ติดเหตุการณ์เดิมๆครับโดนบุกย้ำๆนะ
Nos acercamos ya al final del partido. Últimos 2 minutos.
โอ้โหเชฟเชนโก้เขาก็แข็งซะเหลือเกิน หลุดไปแล้วครับผมฟอรัน
Si consigue materializar esto.
ไม่น่ารอดนะวันนี้เรียบร้อยครับผมปั่นโค้งๆไปนะจากฟอรัน
Ese balón ha entrado y va a servirles para maquillar el resultado porque apenas van a tener tiempo para más.
ก็ได้มา ลูกหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเพราะว่า90 นาทีแล้วโอเคหมดเวลา
Se acabó.
GG ครับเกมนี้
Hecho muchas cosas bien y prueba de ello son estos dos goles de ventaja.
ก็ได้ 3-1นะ ก็สนุกมาก
Una victoria sólida para
ฝั่งเขาก็เล่น ดีนะครับแต่ว่าน่าจะบอลเข้าทางผมมากกว่านะเกมนี้ เอาละครับถึงช่วงท้ายคลิปนะก่อนหน้านี้ไปเล่นมาเกมหนึ่งนะครับผลประกอบการวันนี้ก็ ไม่มีขี้เกลืออะไรครับขาดทุนย่อยยับก็สำหรับคนที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ฝากไปไลค์เพจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ